มินิน
ทดสอบเตียงก่อนสินี่เป็นเตียงคู่นะ ยังไงยังไงยังไง อุ้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแรงปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ย วันนี้ต้องการแล้วโอ้โหแมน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 โหบรรยากาศข้างบนโอ้ยลงไปแล้ว ผู้ประสบภัยโอ้ยแกนแจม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 ยังไงต่อไปไงต่อแกนแกนแกนไปไหน
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ มีนาวิลล่านะที่นครนายกนะครับมาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไร สนุกสนานและตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ
Okay.
อ่าไปดูกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับบ๊ายบาย
นี่บรรยากาศห้องพักเขามีหลายแบบนะ ให้เราแบบเลือกเลยว่าอยากจะนอนแบบสไตล์ไหนนะ ไปดูห้องเรานะนี่ห้องเราอยู่ในโซน ชื่อห้องวีระนะสามหนึ่งศูนย์ นี่บรรยากาศบรรยากาศโอ้โหนี่มิลินมานั่งดูการ์ตูนเรียบร้อยแล้วเหรอโอ้โห อุ้ยห้องสวยดู นี่ โอ้นี่พ่อชอบสไตล์นี้มิลิน
น้ำตู้
ทดสอบเตียงก่อนสินี่เป็นเตียงคู่นะ ยังไงยังไงยังไงโอ้ อุ้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแรงโอ้ยแอร์ตัวใหญ่ๆโอ้ยเตียงนุ่มๆอืมดูดิ โอ้ยผนังแบบอิฐแบบสไตล์ loft อย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ สวยงามสวยงาม นี่มีรูปรูปโลกด้วย
ไทยแลนด์อยู่ไหน
โอ้ยสวยสวย อะไรเหรอมินินอะไรเหรอ
สามตุกสามตู้
สามตู้ไหนไหนไหนตู้เย็นตู้เย็นก่อนเลยอ๋อนี่ตู้เย็นนี่ที่แม่เปิดเมื่อกี้ โอ้ โหตู้เย็นโอ้โหตู้ใหญ่ตู้ใหญ่โอ้ย นี่มีน้ำดื่มต่างๆนะครับ อะไรอีกอะตู้อะไรอะ ตู้เซฟตู้เซฟ
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า
ตู้เซฟมีเป้าตู้เซฟมีเป้า ไหนตามมินินไปตามมินินไป
ห้องน้ำ
ไหนแล้วมีห้องน้ำเหรอ โอ้ยห้องน้ำสวยงามสวยงาม โอ้ยมีชักโครกโอ้ยกระจกอย่างดีอย่างดีอะไรเหรอ
อันนี้ตู้เสื้อผ้า
นี่ที่นี้อาจจะไม่มีตู้เซฟนะเพราะว่าแบบของไม่หายนะ ปลอดภัยปลอดภัย
หรืออยู่ในนี้
นี่ลิ้นชัก
ไม่มี
อ่าไหนมินินลองเปิดดูสิเฮ้ยมินิน ห้องน้ำไม่อยู่ข้างนอกอ่ะฮะ
What the
ฮะโอ้นี่มีอ่างจากุชชี่ด้วย โอ้โห นี่มีอ่างน้ำเผื่อใครอยากจะแช่น้ำไว้ ข้างนอกนะอ่า นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนี่ นี่วิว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  นี่นี่เขามีสวนน้ำด้วยนี่ใหญ่มาก นี่มีสไลเดอร์แบบนี้เลยนี่ สูงประมาณแบบตึกห้าชั้นเลย โอ้สูงมากสูงมากเดี๋ยวมาดูมาดูกัน นี่เฮ้ยนี่ปุนนี่หว่าปุนโอ้ย โอ้ลงมาแบบชิวๆชิวๆนี่เกตเกตเกต ว้าว ที่นี่เขามีสไลเดอร์นี่นี่นี่หล่นมาอย่างนี้เลย โอ้ยแจมแจมแจมโอ้โหดูดิมีคลื่นแรงมากนะโหน่าเล่นมากอ่ะเนี่ยคลื่นเทียมทะเลเทียมอย่างเงี้ย โอ้ย นี่พี่กีตาร์เล่นสีส้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า รุนแรงสนุกสนานขนาดไหนโอ้โห โอ้ยความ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 เลย โอ้ย โอ้ยนี่รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าสนุกสุดมันมากนี่พวกมินินมาเล่น adventure นะนี่เป็นตะลุยแบบ ด่านอุปสรรคนี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหเป็นไง อ่ะพี่กีตาร์ไปเลยหนึ่งสองแล้วไปโอ้ยโอ้ยสุดยอด วันนี้ต้องการแล้วโอ้โหแมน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 โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้นี่ผ่านไปแล้วแกรนแกรน ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่โหบรรยากาศข้างบนโอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว ผู้ประสบภัยโอ้ยแกนแจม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 ยังไงต่อไปไหนต่อแกนแกนแกนไปไหน โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เหมือนสึนามิสึนามิมาโอ้โหขึ้นยักษ์นี่หลังหลังจากสระเป็ดนะเรามีสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับที่เขาไว้บริการ แบบสี่ทุ่มประมาณนั้นนะนี่เรามาต่อกันตรงนี้
Tomorrow.
ตรงนี้เป็นจุดทานอาหารเช้านะครับ อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำเลย นี่บรรยากาศจาก ห้องอาหารนะนี่เราจะเห็น โซนสระว่ายน้ำเป็นโซนไซเดอร์แบบนี้เลย
Weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์
เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเที่ยวได้นะครับ อยู่ที่นครนายกใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง วันนี้มินินกับแก๊งเพื่อนๆขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบา
The monkey chased the weasel.
ย
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์